มาเบิป็นเงากัะโอ้คีน้องได้อยังบอวะเบิ้งเบิ่งเบิ้งจ้าเบิ้งก่อนได้อยู่บอวะจั๊กอะไรที่ไหนจะปะตองว่าจั๊กพี่น้องฮะสบายสบายกสบายดีพี่น้องโมกุลทุกคน FC ทั้งหลายเนาะ มีห้าเ้เฮาไหมยามรี่ยามตอดเนาะแต่แบบมันเป็นหลุดใหม่เลยเนาะบอกคือรี่แต่สมัยก่กี่เนาะโอ้ป้าเป็นโมเป็นโมอยู่คุน่ะเพิ่นอยากลงเออผุนรี่คู่มือเนี่เพิ่นเอาผ่าแยงเห็ดผุนเห็นบอกพี่น้องเออแต่สมัยก่อนนั้นเพิ่นเอาผ้ไผ่มาสานเป็นผ้ากระแตเนะาะตาเนกระแตแล้วก็มีตุ่มกอง แต่อ้ปลาเปน็นงูเป็นงูเนาะพเพราะจะลงเนาะเปนล่ๆๆๆๆนงองหรือเป็นเหลนเนาะยังชิได้บอกเขาชิมายามึงเนาะเรื่องรีก,ก่อนเนาะพี่น้องแต่ก้อนนัน้นเป็นซ้ายเป็นพลากระแตะพี่น้องเป็นเป็นห่างแลักแน่ทางน้าไหลลงคล้ายคล้ายคือนั่นนี่นแหละเออแล้วก็มีนของง่ายเรียกว่าตุ่มกองพี่น้องทั้งไปใส่ปลาเนาะแต่คขมือนี่ยมืดแล้วแบบนั้นนะบุมีแหละ จะเห็ดแบบนี้เนาะกูเหม่อหนิเนาะหรือบางบอนก็เห็ดใหญ่กว่านี้หรือว่าเอาแนวอื่นเห็ดเนาะเห็ดพี่น้องเด้เห็ดต่างอื่นเป็นอะไรเนาะเป็นคือกันอยู่บ่เห็ดคือกันอยู่บ่เนาะพี่น้องเออคนจะมาเห็ดใส่บอนน้ำไหลออกเนาะบอนทางน้ำนาะทางระบายน้ำออกจากน้องนี่เนาะหรือว่าตันตันหัวตันห้องเนาะเห็ดจิ๊บบางหม่องก็ได้เออเห็ดใหญ่อันนี้ เฮากิดมาเหตุใดบอนระบายน้ำออกของน้องเฮาเนาะของพายก็บน้ำเฮาเนาะนี่ดิเออจ e no, no, uh, si <S ogly> ีได้บอกดึงอะไรจังหน่อยอยากไปยาเบางเราบพี่น้องเนาะเออเบิ่งนี่ก่อนปลาเป็นหมูเป็นหมูอยู่เนาะหักบัวลงบอกดึงอะไรมีปลาซิวแลยกับปลาที่เฮามาเลี้ยงในเนาะปลาป่าไปอย่างเนาะเห็นเนาะแต่ว่ากองเฮาผสมมาสู้เหมือนเบิ่งใดเนาะกับเห็นเนาะอันนี้เป็นหมูอยู่เนาะพี่น้องเออลายลายลาย เออสีลงบมดเรื่องใดๆน่าเหมือนจะำนี่เนาะปลาทับทิมสะอาดลายพี่น้องเออแต่ว่ากัเอาหยากอะไรเนาะมันกว้างกว้างอลไรแกเลิกนาะพี่น้องเลยเออเขาเชียวก็บยากหยากอแหละเฮาผมมีเครื่องมือที่ว่าเอามันได้เนาะเออมันบมตกแหล่งตกยังเฮาจังสามารถเอาได้เนาะแต่ย้ำนี่กับซีดเบ็ดเอาใส่เบ็ดเอาเนาะเพราะได้กินอยู่ ปลากับปลาธรรมชาติแหละปลาเลี้ยงกับบุคอยได้มันเนาะกตบโบลายแน่น้องใหญ่ปล่อยน้อยอืกับบริเลี้ยงบริเกือปล่อยแบบธรรมชาติพี่น้องซื้อลูกปลามาเลยกับมาปล่อยเนาะชิบะปลาเลี้ยงกับบอแม่เนาะซื้อลูกปลามาปล่อยเลยกันอันนั้นเนาะภาพของน้องเพราะว่ามื่อนีร่น้ำกระไรแน่เนาะมื่อนีร่เนาะเออเพอขึ้นนี่ฝนตกแห้งเนาะน้ำมาไร ขั้นพายก็หัวพี่น้องเอ้ยหัวสามสี่ปองไหมกแลววก้วนี่นี่นี่หัวไหมบอกตัวนี้เนาะซึมออกมานี่ยพี่น้องชุ่มเป็นไก่เลยพี่น้องโอ้โหสามารถชุ่มได้เนาะโอ้ชุมนน่มบุตรใแถวเนาะพี่น้องเนาะอ้าเบิ่งไปนั่นนี่เนาะทั้งหลักในหัวอยู่สามสี่ปองพี่น้องเอ้ย,อยสงสัยจะเป็นหูปวกเนาะ ว่าจะแก้ไขอยู่ก็ยากค่าในทงผมมีงบประมาณเนาะราะว่าขั้นที่แก้ไขนี่ก็ยันตายย่แรงดูดนําออกเมดก่อนนี่เนาะเอาจะไปภาพไปหน่อยเนาะดูดนําออกเม็ดก่อนหลยกับจังจกดินไหมเนาะพี่น้องอากรมพอได้มากขั้นดอกจกเลยกับเห็ดขั้นเทียบกตัวนี้เนาะอาจจะอยู่่าจากักเงาเห็ดขั้นเทียบตัวนี้แต่โบเอาขึ้นสู้งํำนี่เนาะ จะเอาสัมบังเพียงน้่งนี่อาจจะเพียงน้่งนี่เนาะปวงออกไปจากสามสี่เมตรทั้งเื่อวิตวิตหูหูปวกว่าจากหรือว่าใดๆเนาะทั้งเื่ออาจจะอยู่เนาะอันนี้กะขาดกะเนาะถ้าบ่ไมีงบประมาณถ้าบ่มีงบกะกะชิยู่นั่นนี่เลยเนาะน้่งนี่ไลายยามผลเนาะแต่ว่ายามแรงแล้วบ่ได้ใส่เนาะเพราะว่ามันหัวออกหมดเนาะปวดหัวออกลายได้พี่เนาะอ่า ซึมออ,ออกลายนี่แล็กระจุดน่ะเนาะออกลายเลีเออหาหู้ออกบวเห็นพี่น้องเลยเออเห็นแต่หู้ทั้งหลังเออหู้หัวทั้งหนาบ่เ็นเนาะนีะ่ก็เริ่มจะเจือนอีกแล้วพี่น้องโอ้เอากระหากระทมไปบางหนึ่งเนาะนเชือเจือกน,อนกันยข้เข่าเลยโอ้อันตรายแหง้งเนาะนี่มาเบื้องท้างหลังเนาะ โอ้โหหัวหัวุดหุดเลยข้างล้างนี่แองเลยพี่น้องเลยแต่ทั้งหนาบ่เห็นข้างล้างหุ่นหัวแห้งแก้ไข่เนาเลยเนาะพี่น้องเลยอ้าวไอ้เห็ดเบิดลายหมื่นเกิบเนาะพี่น้องนี่เขาแซนหุ่นไอ้เห็ดน้องเนาะจบเออเป็นไรเป็นเงินบาทแทนเลยเนาะ โอ้ยปูกเอามาเก็ียบมาใส่เนาะนี่ออกเลยเห็นนี่โอ้โโบเห็นบอนหัวเนาะหเพิ่นหาอยู่อยากอัดเนาะแต่ว่าโบเห็นช่วงใส้เป็นหูปวกอยู่ไกลๆผูเนาะเออาจจะเป็นหูปวกวนเล็กๆโบเห็นเน้นหนามอยู่ประมาณสี่ห้าเมตรเนาะหนามเอาเปัจจุบันนี่เนาะอยู่บอนพูนบอลใหม่แต่ว่าสี่ห้าเมตรคนเด้นองเลย เด็ดเตจน้ำหนี่เลือดแห้งเนาะโอ้ยากแล้วนี่เนาะเอา้าครมีไอเดียนอะไรเนาะซอยในพนะี่เนาะแือว่าเห็ดขั้นเทียบคือเขาคือข้าพเจ้าว่าโอ,อ้โหได้เนะื้ออไรเนาะเห็ดขั้นหม่อีกเทียบขึ้นไม้อีกนะี่เนาะปล่อยน้ำหอองมืดเลยก่ะเห็ดขั้นเทียบออกไปอีกสามสี่เมตรแต่บ่ปหมดชุ้งเท่านี้เนาะะเพื่อประหยัดงบประมาณ เติมเนาะอาจจะได้ว่าจักแบบนั้นเนาะอ่ะเอ้าเอาสิป้าไปยำรีย,ำ,ยำตอนเถาเลยเนาะบาดเนาะมันสิได้บ่กหอบแรงเลยเนาะเออไปยาบิ่งก่อนเนาะได้บ่ติดตามรุ่นน้ำกันเนาะเออสิได้คนได้แจ้าน้าหมูอยู่บ <laughs> ่เออ ว่าเฮาก็เฮ็ดบ่ดีดอกลีกะอันเพิ่นเฮ็ดไปก็แบบได้ก็เอาบ่ได้ก็คือสิบ่ได้บ่ได้ก็บ่ได้เอาแล้วเพิ่นสิว่าแบบสั่นบ่จักเอาไปเบิ่งเนาะติดตามเบิ่งว่ามันสิได้บ่เออเห็นปลาหลายๆนี่สิได้บ่เนาะเอาเอาเบิงดด่งก่อนเด้ออ่า Đây th thì đại thì bó rồi Thì giảm rồi đều quá Để mình ngủ bó Về người đưa, về người đưa, về nồng đưa Thì đây thì bó nọ Để hát lén, Để đây quá โอเทีนีแต่ีหือเลยพี่น้องเลยช่วยและขนาดนี้มาเลยจักเ้ากวดอือไวะานยู่นอา่ได้ยอย่างนี้พี่น้องเลยอันมันใจเราบ่มีงูพี่น้อง ได้ี่ได้ปลาเก็บเนะียบบอกมีเอามาถอือเบ่งกันนะเก็บเนะียพี่น้องบ่ได้จักโตพี่น้องเลยพ่อในโลกงเพื่อมีแต่ปลาทองลายแต่ได้แต่ปลาทองพี่น้องอู้อาวอ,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 อวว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 ว ปลาได้อื่นหมดไหนสักโอ้ยแล้วโมมานเอาตองงี้ไล่หัวขออะไรอีกคกนโอ้ว่าจะให้สู้เบิง้งให้พี่น้องเบิง้งก้าวถือกวาได้ก่าได้กวาได้เฮ <laughs> อแล้วพี่น้องเอ,อ้ข้นโมเฮง เอออากินก็ประมาณแค่ยงแบบ่กน,น,น,นที่กลัวก็แล้วกันน่ะเออปลอดไว้ก่อนเด้ออยู่จับพี่น้องอย,ยู่น้อเออประมานประมานเอ่อนี่เด็ดปลาตองพี่น้องเบิ่งเฉยเบิ่งเด้อพีอ่น้องเด้อเอ้ยขออนุญาตน้ำหลายไเอ๋ไทยเอง เนี่ยว่าได้อะยังได้ได้ขี่จริงอ่ะพี่น้องเอ้ยแต่ปลาตองมันบ่ลงหรือว่าอดไรนี่หนหนเห็บเบดบ่ถึกสูตรพี่น้องเม่นมาบอกดูนี่ได้หวะโอ้มันบ่กลูกนี่ได้วะว่าได้บ่เฮงบ่มานเอ้ายคลิปไปเท่านี้ก่อนเนาะบ่มานอลไรพี่น้องเอ้ย โอ้ยมาแล้ว